สวัสดีค่ะ
พวกเรานักเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการทำสบู่กันนะครับ
ค่ะ ใครหลาย ๆ คนนะคะ คงจะชอบรับประทานชาเขียว แต่ใครจะรู้บ้างว่าที่จริงแล้วเนี่ย ชาเขียวก็มีคุณประโยชน์มากกว่าที่คิด มากกว่ารสชาติที่อร่อยที่ใครหลาย ๆ คนนิยมทานกัน ชาเขียวเนี่ยมีสรรพคุณ ทำให้ลดผดผื่นแล้วก็สำหรับใครที่เป็นสิวเนี่ยสามารถนำชาเขียวไปละลายกับน้ำร้อน และนำมาทาบริเวณที่เป็นสิวได้ค่ะ อีกทั้งชาเขียวยังช่วยให้ผิวกระจ่างใสอีกด้วยค่ะ
So for this video, we'll show you how to make a bar of soap with green tea.
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาสาธิตวิธีการทำชาเขียว มาเริ่มที่วัตถุดิบและอุปกรณ์กันเลยค่ะ
อย่างแรกนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือกลีเซอรีนนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่สำคัญมากในการทำสบู่นะครับ
ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นวัตถุดิบหลักของเรานั่นก็คือ ชาเขียวนั่นเองค่ะ
ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวนี้ครับน้ำตาลครับ
ซึ่งน้ำตาลเนี่ยเป็นเคล็ดลับของเราเลยนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยให้สบู่ของเราเนี่ยจับตัวและแข็งตัวได้ดีขึ้นค่ะ
ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นสีและกลิ่นนะครับสองตัวนี้นะครับจะใส่มากใส่น้อยตามใจเรานะครับ ตามที่เราชอบได้เลยนะครับ
และนี่ก็คือน้ำมันนะคะ ซึ่งจะใช้เป็นน้ำมันมะกอกหรือว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ได้ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นทำให้สบู่ดูเงางามแล้วก็สวยงามมากขึ้นค่ะ
และอย่างสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวฟองครับ ตัวนี้นะครับจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใส่ปุ๊บเวลาเราใช้เราก็ จะเกิดฟองมาก ตัวนี้นะครับทำขึ้นมาเพื่อตอบสนอง
ความนิยมของ
คนทั่วไปนะครับ ผู้ชายทั่วไป นะครับ เรามาเริ่มวิธีการทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ หั่นกลีเซอรีนให้เป็นเต๋าเล็กๆนะครับ
อย่างนี้เลยค่ะ
เนื่องจากเวลาเราไปต้มนะครับ พื้นที่ผิวของตัวนี้ก็จะมากขึ้นนะครับทำให้กลีเซอรีนละลายได้เร็วมากขึ้นครับ และเมื่อหั่นเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำตัวกลีเซอรีนนะครับ ไปตั้งไฟเลยครับ ส่วนวิธีการนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการตุ๋นนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ เนื่องจากถ้าผ่านน้ำนะครับ จะทำให้กลีเซอรีนเราไม่ไหม้นะครับ เพราะเนื่องจากจะต้องผ่านความร้อน2ชั้นนั่นเองนะครับ และวิธีนี้นะครับก็จะทำให้เกิดฟองน้อยลงนะครับ เนื่องจากไม่ผ่านความร้อนโดยตรงครับ
ภาพแม่งล้นเข้าเฟรม
ในระหว่างที่รอกลีเซอรีนของเราละลายนะคะ เราก็จะมาผสมชาเขียวกันเลยค่ะ โดยอัตราส่วนนะคะ เราก็จะใช้ชาเขียว 1 ช้อนชาค่ะ
หนึ่งช้อนชาพูนครับ
So first we'll add 1 spoon of green tea.
แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ที่เราเทออกมาแล้ว ค่ะโดยเราจะคนเบาๆเพื่อไม่ให้เกิดฟองมากนะคะ
So we need to stir this gently so the bubbles won't come up to the surface.
ต่อไปนะคะเราก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงกันค่ะ ซึ่งน้ำตาลทรายแดงอันนี้นะคะ ก็จะมีคุณสมบัติที่จะช่วยให้สบู่ของเราแข็งตัวได้ดีขึ้นค่ะ เราจะใส่ไปประมาณ 2 ช้อนชานะคะ
So next we'll put the brown sugar in, 2 spoons.
ก็เราก็จะคนจนน้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันได้ดีค่ะ เอาได้ปะ ค่ะ ซึ่งนอกจากการที่เราใส่น้ำตาลแล้วจะทำให้มันแข็งตัวได้ดีขึ้นนะคะ ในน้ำตาลหรือว่าอ้อยเนี่ย ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็น
ของฟองเพื่อให้เกิดฟองมากขึ้น
คนไม่เข้ากัน พูดไปเป็นสัตว์ พูดต่อสิแค่นั้นเอง
สลีนของเราก็ได้ละลายเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาใส่ส่วนผสมต่อไปกันนะครับ
So now that the glycerin is melted, we put the solution we mixed before inside.
ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับเราจะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ และเราจะมาดูกันว่าสีที่ได้ออกมา พึงพอใจหรือเปล่านะครับ ถ้ายังไม่พึงพอใจเราสามารถใส่สีผสมอาหารเพิ่มเติมได้นะครับ ซึ่งจากที่เห็นนะครับก็สีชาเขียวก็ออกอ่อนๆนะครับ เนื่องจากอันนี้เป็นกลีเซอรีนขุ่นด้วยนะครับ ดังนั้นเราจะใส่สีเขียวเพิ่มเติมนะครับ
ใส่ฝานี่สักก่อนดีกว่าลูกมันจะได้ อย่างนี้ดูแล้วค่อยกะเอาเล็กน้อยนิดเดียว มันจะได้ไม่หก
ซึ่งอันนี้นะครับเราก็ไม่ได้ใส่มากจนเกินไปนะครับ
อืมแค่
ประมาณ 2-3 หยดนะครับ ไม่งั้นสีจะน่ากลัวเกินไปครับ ซึ่งสีที่เราใส่ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นสีเขียวแอปเปิลนะครับ
มีสีขาวๆติดด้วย
และในตอนนี้เราก็จะคนไปเรื่อยๆให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะครับ และตอนนี้นะครับส่วนผสมทั้งหมดเราก็เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ปิดไฟนะครับ คนสักเล็กน้อยให้อุณหภูมิเย็นลงนะครับ แล้วเราก็จะมาใส่กลิ่นกันนะครับ ซึ่งอุณหภูมิของกลีเซอรีนตอนนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณ 60-70 องศานะครับ ต่อไปเราใส่กลิ่นกันเลยนะครับ จะใส่ประมาณ 2 หยดนะครับ ตัวนี้จะใส่ตามชอบนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ
พอแล้วลูก โอเคแล้ว โอเคแล้ว
ในขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาเทสบู่ของเราเนี่ยใส่ลงไปในพิมพ์ของเราค่ะ ซึ่งพิมพ์ที่เราใช้ในวันนี้จะเป็นพิมพ์ซิลิโคน ซึ่งสามารถทนความร้อนได้ดี แล้วก็ทำให้สบู่ไม่ติดด้วยค่ะ
So now we put the soap mixture into our silicone mold.
เทลูกค่อยๆเท เบา
ซึ่งในขั้นตอนนี้นะครับ เราควรที่จะใส่สบู่ให้เร็วที่สุดนะครับ เนื่องจากกลีเซอรีนตัวนี้นะครับ แข็งตัวเร็วมากนะครับ และที่เห็นนะครับ จะมีฟองๆนะครับ สามารถตักออกได้นะครับ
So we have to pour in the glycerine and the mixture as fast as we can. Otherwise it will cool down and harden up.
อุ้ย
ไม่ได้วาง ช้าไหมวะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการสาธิตการทำสบู่ชาเขียวของพวกเรา พวกเราก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เยี่ยมมาก